One Day One Day วันนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่พิเศษ
พิเศษตื่นเต้นมากๆค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ไม่รู้พูดถูกพูดผิดอะไรนะคะ ก็คือกิจกรรมนี้ในเสื้อเราเลยนะ เสื้อเราวันนี้เราใส่มานะคะ
To be number one
To be นะคะ To be number one นะ กิจกรรมพิเศษแบบนี้เราอยู่กัน2คนน่าจะไม่ไหวแน่ๆเลยนะคะ
ไม่ไหว
เรามีตัวช่วยพิเศษของเราก็คือ
สวัสดีครับ ชื่อเล่นชื่อโอมนะครับ ไกรศิษย์จัตมาศครับ
จากคณะ
วิทยาการจัดการครับ สาขาการบินและโลจิสติกส์ครับ
ทำไมวันนี้เราได้มาอยู่เทปนี้เรามีที่มาที่ไปยังไงนะ
เป็นเพราะว่าโอมเนี่ยนะครับ เป็นหนึ่งในสมาชิกของชมรม To Be Number One ครับ
วันนี้นะคะมีกิจกรรมพิเศษอะไรบ้างวันนี้เราจะไปไหนกัน
วันนี้นะครับเราจะไปชมศูนย์เพื่อนใจนะครับ ซึ่งจะเป็นการเสด็จมาเปิดครั้งแรกของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีครับ
เป็นศูนย์เพื่อนใจของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะคะ รวมถึงวันนี้เราจะไปดูกิจกรรมต่างๆนะคะ ที่เกิดขึ้นใน To be number one วันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันจ้าไปตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
เราอยู่กันที่ชมรม To Be Number One ครับ ตรงนี้จะเป็นศูนย์เพื่อนใจนะครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะพระองค์ท่านจะเสด็จมาเปิดนะคะศูนย์เพื่อนใจของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตด้านในเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันจ้าไปจ้าขอถามนิดนึงว่าอยากรู้จังเลยอะว่าศูนย์เพื่อนใจเนี่ยเขามีบทบาทหน้าที่ยังไงบ้างคะ
ไปค่ะ
ตัว Friend Corner หรือว่าศูนย์เพื่อนใจนะครับ เป็นเขาเรียกว่ากิจกรรมย่อยนะครับของ To Be Number One โดยจะมีจุดประสงค์นะครับ เพื่อ เขาเรียกว่าเป็นชมรมที่ไว้ให้สำหรับคนที่ต้องการคำปรึกษา หรือว่าต้องการแก้ไขปัญหา แล้วก็ยังป้องกันให้กับเยาวชนที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ จะมีส่วนป้องกันตรงนั้นได้นะครับ เราจะใช้ผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในชมรมของเราเนี่ยนะครับ ให้คำปรึกษากับบุคคลเหล่านั้นครับ
แล้วเราในฐานะที่เคยอยู่ชมรมนี้มาก่อนแล้วปัจจุบันก็ยังอยู่
ครับ
เรามีส่วนยังไงในการทำกิจกรรมตรงนี้บ้าง
ก็ เมื่อก่อนนะครับต้องขอย้อนไปนิดนึงครับตอนมัธยมเนี่ยโอมได้อยู่To Be Number One Dance Society ครับเป็นการประกวดประเภท dance นะครับอยู่ในรุ่น Teen Age ครับ ตอนขึ้นมามหาลัยอะครับโอมก็ได้มาอยู่เป็นส่วนหนึ่งอะครับของชมรม To Be Number One แต่ไม่ได้เป็น To Be Dance แล้วครับ
แล้วตอนนี้เราคิดว่าเราจะทำอะไรกับชมรมนี้บ้าง เราคิดว่าที่เราอยากทำต่อจากนี้
ก็อย่างแรกเลยครับก็คือเป็นหนึ่งในสมาชิกของชมรม To Be Number One ครับแล้วก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของ Friend Corner หรือว่าศูนย์เพื่อนใจครับแล้วก็พร้อมที่จะให้คำปรึกษากับเพื่อนที่ต้องการคำปรึกษาหรือว่าวิธีแก้ไขอะไรปัญหาในชีวิตก็ได้ครับ
เพราะงั้นเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเนาะว่ามันมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ
ได้เลยครับ
แล้วก็ในวันนี้นะก็จะมีกิจกรรม4กิจกรรมในช่วงเช้าเนาะก็จะมีร้องเพลงมี
เต้น
เต้นมีการแสดงแล้วก็พิธีกรนะคะตอนนี้เรามาอยู่กิจกรรมแรกนะก็คือกิจกรรม
การแสดง
ร้องเพลงครับ
ร้องเพลงนะคะตอนนี้เราอยู่ตึกไหนคะ
เราอยู่กันที่ตึกวจกนะครับหรือเราเรียกว่าตึกคุณหนูอันนี้คือชื่อฉายาของเด็กวจกครับ
ไอ้ยอเราเพิ่งรู้เลยนะเนี่ยว่าตึกนี้เราเรียกว่าคุณหนูนะเดี๋ยวเราไปดูในห้อง300ที่นั่งนะคะว่ากิจกรรมร้องเพลงเขาทำอะไรกันบ้างค่ะ
ไปค่ะ
แล้วเวลาหายใจโฮลมเก็บไว้แล้วค่อยร้องหนึ่งสองสามหายใจ
อย่าบอกว่าเธอเสียใจ
แล้วทีนี้เวลาร้องคิดไปไกลๆแล้วคว้างเสียงออกไปข้างหน้าอย่าบอกว่าเธอเสียไป
อย่าบอกว่าเธอเสียใจ
ดีขึ้นดีขึ้นแล้วเสร็จมัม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 แล้วออกแรงเยอะๆข้างใน
มอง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 
นั่นแหละเอาคีย์นี้เอาคีย์นี้มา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  go
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ
yeah
มันเอาแต่เพื่อไม่กินไม่นอนอยากจะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ตึกคณะ
วิทย์นะครับ
วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือกิจกรรม
การแสดงค่ะ
การแสดงนะคะไปดูว่าเขาทำอะไรกันบ้างค่ะ
ไป
จ้า
ที่พร้อมที่จะเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ
ใครดูแล้วเงียบไว้นะเชิญครับ คนรู้แล้วใช่ไหมสองพยางค์รู้ไหม รู้แล้วเงียบไว้นะ ดูนะ สมาธิ
ค่ะวันนี้มีเด็กๆมาจากหลายโรงเรียนมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับเยอะมากเลยครับ
เขาอยู่ในชมรม To be number one ของแต่ละโรงเรียนใช่ไหม
แต่ละโรงเรียนครับใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูว่าเขาทำอะไรในกิจกรรมพิธีกรจ้าตอนนี้ถึงหน้าห้องแล้วไปเข้าไปกัน ค่ะตอนนี้เราได้ยินเสียงตึมตึมตึมดังมากเลยนะอันนี้เป็นกิจกรรมสุดท้ายคือกิจกรรมอะไรคะ
ชัดมากค่ะ
เป็นกิจกรรมเต้นครับเป็นกิจกรรมสุดท้ายแล้วตอนนี้เราก็เดินทางมาครบสี่เขาเรียกว่า
สี่กิจกรรม
สี่กิจกรรมแล้วครับ
ใช่ในช่วงเช้านะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าตึมตึมข้างในเนี่ยเขาทำอะไรกันจ้า
ไปค่ะ
ไป
1 2 3 4เตะ5และ6 7และ8โอเค
ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่
ด้านในหอประชุมขุนเลิศโภคารักษ์ครับ ตรงนี้จะเป็นคอนเสิร์ตนะครับ เป็นคอนเสิร์ตของ To Be Number One Idol นั่นเองครับ
เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าในคอนเสิร์ตเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ บ๊ายบาย
เธอกับฉันรัก จะคิดยังไงกับฉันช่วยบอกฉันที ขอดู
แต่ว่ามัน ไม่เคยจางไปไหน
ช่วยหน่อยได้
เราปกติ
ฉันพูดไม่ เก่งเธอก็คงจะรับได้รู้กันดีดีกว่าใคร
ได้เห็นไนท์กับแองจี้อยู่บนเวทีของตัวเองที่เป็นของตัวเองจริงๆในอนาคตถัดๆไปข้างหน้ารอดูนะคะรอดู
เอาไงกันดีล่ะกับหัวใจเอาไงกันดีล่ะกับความรักเธอทำให้ใจมันต้องคิดหนักแพ้เต็มเต็มหมดลง ใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอพอเจอจริงๆได้แต่ยืนงงให้ทำยังไงใจ มันถึงตกหลุมรักเธอ
มันต้องซ้อมไม่เป็นรักเธอเธอบนยาไปมันคงไม่มีประโยชน์ทางคนมันหมดรักแต่ถ้าตัวเธอยังรักยังห่วงใยและเธอที่ก็รักยังพอมีความหมายที่โปรดอย่าจากฉันไป ลุกขึ้นมาได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลยช่วยกันมา คอยเดินต่อไป สักวันต้องถึงจุดหมายที่เธอตั้งใจ เอาไว้ เพื่อให้รู้ว่า เราจะชนะตัวเองได้ อยากรู้แล้วว่า
เชียร์
ยิ่งอยู่ ชอบเธอชอบเธอ ยิ่งดูน่ารักเธอ